สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านนะครับ ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรงจะได้มี เอาไปประกอบภารกิจของแต่ละท่านนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถยนต์มานำเสนอกับ FC นะครับเผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้รถไปใช้งาน คันนี้เป็น Honda City ปี 03 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เราไปชมรถกันพร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้รถไม่มีชนหนัก สีก็ถือว่าสวยนะครับ มีริ้วรอยแค่กันชนหน้านะครับ กันชนหน้ามีสีถลอกนะครับ ให้ดูไปทีละจุดเลยครับ นี่นะครับ มีสีถลอกและด้านล่าง แต่ตัวรถถือว่าสวยเลยนะครับ คันนี้ผมขอขายตามสภาพนะครับ รถไม่มีชนหนัก รถแต่บาง ดูนะครับ นะ สวยๆ กับแม็ก ขอบ 17 นะครับ ดู รถทรงสวยเลยนะครับ รถไม่มีชนหนัก หน้าเดิมท้ายเดิม สีสวย มีกันชนหน้า กันชนหลังมีริ้วรอยนิดหน่อย ดูนะครับ กันชนหลังก็จะมีสีถลอกตรงนี้นิดนึง นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ รถได้เดิมนะครับ ได้บาง นี่ดู หน้าเดิม ท้ายเดิม ตะเข็บโรงงานยังอยู่ครบ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ นี่ มีเครื่องมือ ยางอะไหล่ แล้วก็เครื่องมืออยู่ตรงนี้นะครับ มีครบหมดนะครับคันนี้ ดู นี่ครับ นี่ สีสันถือว่าโอเคสวยงามนะครับ ไม่มีซีด ไม่มีชนหนัก รถได้บาง ไม่เคยติดแก๊ส ในส่วนของภายใน ดูนะครับ เบาะยังสวยอยู่นะครับ ไม่มีขาด ภายใน เห็นไหมครับ แผงประตูสวยๆ ส่วนของด้านหน้า เห็นไหมครับ ยังสวยๆเป็นเกียร์ออโต้ ดูนะครับ ภายในก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ ชมกันนะครับ คันนี้แอร์เย็นวิทยุใช้งานได้ เลขไมล์เห็นหรือเปล่านะเลขไมล์อยู่ที่ 260,000นะครับอาจจะมืดนิดนึง ขอโทษทีนะครับแล้วก็มีกรอบวิทยุมันจะมีรอยแตกตรงนี้ เลขไมล์อยู่ 260,000นะครับ เครื่องดีไม่มีสะดุด เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ได้ล้อแม็กสวยๆไปเลย หน้าหลัง ผมเปิดราคาอยู่ที่ 57,000นะครับคันนี้ ขอขายตามสภาพนี้ 57,000 บาทรถอยู่ที่สระบุรีนะครับท่านใดสนใจ อยากจะได้ไว้ใช้งาน ก็มาติดต่อเข้ามามาดูรถ มาลองขับได้ครับ เนี่ยเพจสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ เครื่องยนต์เดินเรียบไม่มีสะดุด หน้าเดิมท้ายเดิม ในซุ้มล้อ นี่แผ่นสติ๊กเกอร์โรงงาน ยังอยู่ครบ นี่ดูซุ้มล้อเห็นไหม แผ่นสติ๊กเกอร์ยังอยู่ ส่วนของเครื่องยนต์ ไม่มีไอนะครับ นี่ เครื่องยนต์ไม่มีไอ เดินเรียบ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน ไม่เคยติดแก๊ส ดูนะครับ ท่านใดสนใจ หารถไว้ใช้งาน ก็ เข้ามาดูได้ครับมาดูมาลองขับติดต่อเข้ามานะครับ คันนี้ กับราคา 57,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่สระบุรี 087 228 6978 โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ